อืม อ่าเดี๋ยวนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับเคสเสริมใหม่นะครับเดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อหลิวค่ะ
น้องหลิวเนาะอ่าน้องหลิววันนี้มาทำอะไรครับ
มาทำจมูกค่ะ
มาทำจมูกเนาะเดี๋ยวขอดูหน้านิดนึงนะ อ่านี่จมูกน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวสอบถามนิดนึงทำไมถึงอยากมาทำจมูกที่ Banana Clinic ครับรู้จัก Banana Clinic ได้อย่างไรเอ่ย
นาแนะนำมาค่ะพอดีนามาทำที่นี่หลายรอบแล้ว
หลายรอบด้วย <laughs> อ๋อมาทำหน้าทำอะไรอย่างหลายอย่างเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าคุณน้านิดนึง
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่คุณน้าชื่ออะไรครับ
ลูกสาวหมอกล้วยค่ะ
ลูกสาวหมอกล้วยคุณน้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมดค่ะ
จะน้องมดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่น้องมดพา น้อง
หลานค่ะ
หลานสาวหลานสาว
หลาน หลานสาวหลานสาวอยากสวยพอดีแล้วแล้วทำไมถึงมั่นใจ Banana Clinic อะครับ
ก็นาแนะนำมาบอกทุกรายละเอียดเลย
อ๋อคือศึกษาข้อมูลมาก่อนแล้วใช่ไหมอ่านี่น้ำมดแนะนำมาอ่าน้ำมดจมูกสวยมากเลยครับอันนี้คือ
ใช่ ใช่
ทำไปนานหรือยังครับ
ประมาณหกเดือนได้ค่ะ
หกเดือนเนาะ
ใช่อันนี้ก็แก้ที่นี่ รอบแรกก็ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อโอเคก็เป็นเทคนิคเสริมรองปลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
รอบแรกที่ก่อนที่จะมาแก้รองปลายนี่ก็คือทำหลังหูกับคุณหมอกล้วยเหมือนกัน
อืมแล้วก็มาอัปเกรดเนาะ
ใช่ มาอัปเกรดใหม่ค่ะทรงใหม่
อ่าอ่า
อยากให้มีหยดน้ำนิดนึงก็เลยแบบมาแก้ค่ะ
ชอบ อ๋อโอเคแล้วที่พอคุณหลาน เนาะก็เห็นคุณน้าสวยใช่ไหม
อยากสวยบ้าง
อืม อยากสวยบ้างเนาะก็เลยวันนี้มาสวยที่บ้านนาคลินิกแล้วมีทรงจมูกในใจไหมครับอยากได้ประมาณไหน
ยังไม่มีค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำให้
ให้คุณหมอแนะนำให้ตามกำลังเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือตอนนี้อายุสิบแปดแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เกินแล้วสามารถทำได้แล้วนะครับวันนี้คุณน้าก็เลยพามาสวยนะครับโอเค ตื่นเต้นไหมถามนิดนึง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเนาะเป็น
ครั้งแรก
ศัลยกรรมครั้งแรกนะครับโอเคก็มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมาเสริมจมูกบ้าง
ก็แนะนำให้มาที่นี่ค่ะ
อืมโอเคคือมันคือน้าบอกยังไงเชื่อเลยใช่ไหมมั่นใจใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหลังทำเนาะโอเคสวัสดีจ้า
มั่นใจค่ะ